นี่ครับ สุกแล้วนะครับอืม นี่ดูมันนะสุดยอดเลยเนี่ยมามามาเดี๋ยวหั่นกินกินครับเป็นยังไงฮะวันนี้อยากกินแบบเปรี้ยวๆเลยนะครับโอ้ยดูดิ แซ่บๆเลยครับน้ำปลาร้านัวๆนี่ครับ ดีดูดิดูหั่นดูหั่นเดี๋ยว
อืม
โอ้โห เร็วๆเครื่องบินขึ้นแล้ว
อืม
เดี๋ยวเริ่มชิ้นนี้ก่อนเลย โอ้โห น้ำปลาร้า
ตำ อืม
ซดตำถั่วเลย
มีแตงมีถั่วมะเขือเทศ
อืม
ครับ อืม
แบบซี่เย็นนะครับกับตำถั่วนะครับคอหมูย่างเป็นอะไรที่เข้ากันมาก โคตรได้จริงครับ เอาละครับวันนี้นะฮะเราจะย่างคอหมูย่างนะครับนี่หอมๆเลยนะครับนี่ดูสวัสดีบ่าวเวกเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตำกระเทียมอยู่
ทำอะไรอยู่ ทำกระเทียมเนาะ
ใช่
เราหยาบๆพอเนาะใช่ไหม
เอาเอาหยาบๆนิดนึงเนาะ
อ่าพอแล้วพอแล้วเอาลงมาเลยอันนี้ผมก็ทำการเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับกวาดลงเลยเนาะเดี๋ยวหมักกันง่ายๆนะสูตรนี้นะ
รับรองว่าอร่อยแน่นอน
น้ำมันหอยนะฮะใส่ไป ซีอิ๊วขาว ใส่ไปเลย สูตรนี้ง่ายๆนะฮะน้ำตาลครับ
ตาล
นี่มีตวงเขาด้วยนะสามช้อน
อืม
นี่ครับพริกไทยครับ
อืม
เกลือครับ ใส่ลงเลยครับอันนี้ใส่ถุงมือแล้วก็ขยำเลยนะครับ เราใช้ส่วนที่แบบง่ายๆเลยเพราะว่าจะให้ขาของครบก็ไม่เป็นไรครับก็เอาแบบง่ายๆแต่รับรองว่าแบบนัวอร่อยแน่นอนเนาะครับขยำขยำเนาะอันนี้เจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะแล้วก็หมักอีกประมาณสักยี่สิบนาทีขึ้นไปนะครับแล้วก็ค่อยมาย่างนะครับมันก็จะอร่อยมากเลยนะ ดูสีสันดิ โอ้น่าทานเลยนะครับนี่หมักได้ที่แล้วนะครับยี่สิบนาทีนะครับมาเดี๋ยวย่างกันเลย อืม นี่ครับ
ไฟเบาๆนะไม่แรงกำลังดี
ใช่
ร้อน
นี่ครับ สุกแล้วนะครับอืม นี่ดูมันนะสุดยอดเลยเนี่ย หอมหลาย คอหมูย่างเรานะฮะ มามามาเดี๋ยวหั่นกินกินครับเป็นยังไงฮะนี่เสร็จแล้วนะฮะโอ้ยดูหอมๆเลยนะครับคอหมูย่างเนาะมาเดี๋ยวทำน้ำจิ้มกันฮะนี่น้ำจิ้มมะกรูดเนาะอย่างนี้เลยฮะพริกเลยครับ นี่ใส่ไป น้ำปลาครับนี่ใส่ไป นี่มะกรูดมันจะเพิ่มความหอมเข้าไปนะครับเกลือนิดนึงนี่ ผงชูรส พอประมาณนะครับมะนาวนะครับใส่ไปส้มๆเลยนะครับ ใส่สักสองเหวียงนะครับ น้ำตาลนะครับใส่ให้มันกลมนะ หอมแดงใส่ไป นี่นิดนึง กระเทียมนี่ใส่ไปเลยนี่คนไปเลยหอมก็จะช่วยให้มันหวานขึ้นนะครับ มาเดี๋ยวชิมหน่อย ชิมกับหอมนี่แหละ
อื้อหือ
เออเป็นไง
มีความสะเทือนใจ
โหโคตรอร่อย เยี่ยม
อ๋อหอมเนาะ
เร็วๆเครื่องบินขึ้นแล้ว
อืม อืม
พอดีอ่ะ
อืม
ดีครับ ดีแล้วนี่แหละ
เออ
ดูดิเดี๋ยวให้ทุกคนดู
ถ้าไปขายในขาดทุนไหม
ขาดทุนเลยอันนี้นะ
อ๋อ
อืม ดูดิดูหั่นดูหั่นเดี๋ยว
อืม
โห อืม เล็กเป็นไง
อืม น่าแซ่บเอ้ยไม่ใช่น่ากิน
น่ากินนะ เดี๋ยวเริ่มชิ้นนี้ก่อนเลย
อ๋อมันแบบมันเยอะอะ
อืม
ย่านอ่ะ
เดี๋ยวเพียวๆก่อน
อืม อืม
อืม
ตะกล้องน้ำลายไหลนะ
เค็มออกหวาน
หวานไหมหวานไหม
อืมอร่อยอร่อย
ไปไปเน้น
อืม
ๆอืมหวาน
หวานเนาะ
อืม ไหล
อะไรอะไรนะ
ไหลตาย
<laughs> ใส่ข้าวนะฮะ ใส่น้ำจิ้มนะ อืม อืม
อู้จะแซ่บเหรอวะ
อืม
โอ้ แซ่บนัวเลย
อืม
เนี่ย อืม
เข้ากันแล้วอันนี้เปรี้ยวอันนี้ออกเค็มเนาะ
อืม
บอกเลยครับห้ามพลาดเลยอร่อยมาก อืม มันแบบพอดีอะ
มันคือแบบละลายแบบ อืมเลยอะ
เดี๋ยวรอตำถั่วกันแป๊บหนึ่งเอาละครับนี่ตำถั่วแซ่บๆนะครับวันนี้กินกับคอหมูย่างของเรานะครับนี่ฝีมือลิซี่อุมุนนะครับ นี่ดูดิวันนี้อยากกินแบบเปรี้ยวๆเลยนะครับ โอ้ยดูดิ แซ่บๆเลยฮะน้ำปลาร้านัวๆครับ
ยกมือไว้
นี่ครับ ดู ตำถั่วนัวๆนะเสร็จแล้วนะครับเปรี้ยวๆนะครับกับตำแตงด้วยผสมตำถั่วด้วยกันนะครับ
โอ้
วันนี้แบบหยุดน้ำเก๊กฮวยหน่อยขอเป็นเป๊ปซี่หน่อย
หนักแล้วหนักเยอะแล้ว
อืม ดูดูเสียง
โอ้ สดชื่น
โคตรได้เลยอาหารวันนี้นะครับสุดยอดมากเลยนะฮะวันนี้โอ้โหดูดิฉ่ำๆเลยไม่น่ากิน
ชิมตำถั่วก่อน
เพราะอะไรสีเป็นแซ่บครั้งเหรอ
เออสีจะแซ่บ
ดูดิ
สีไปจะแสบดากดี
โอ้ นี่ครับไปซื้อหมูก็ทานเลยแล้วกันนะครับอืมมาทีเลย
แซ่บ
อืม
อืม อืม
คักเนาะ
คักคัก ไหล
ข้าวเดียวนะครับ
ข้าวเหนียวกล่องหัวใจ
อืมสุดยอดอ่ะ
หัวใจดวงน้อย
ใช่ดูดู คอหมูย่างช่ำๆ
ป๊า
อืม อืม
ลองคอหมูย่าง
อร่อย ดูหัว อืม
แบนๆ
ครับ
อืม
อืมกับน้ำจิ้มนะ
แซ่บ ครับ อืม อืม
โอ้ผักกาดหินนะ
อืม
เป็นไง
ดีดีไปหมดอืมอืมผักกาดหินมันชูตัวคอหมูย่างด้วย
ดีเลย เนาะ
อืมไม่กบ
ไม่กบแล้ว
อืม
นี่ครับผักกาดหินนะครับใส่เลยนะ จิ้มเลย
คักคัก
คักๆเลยวันนี้ อืม อร่อยเหรอ
เอออร่อย
อีกเมนูหนึ่งที่เธอ
อะไรนะ
อีกเนี่ยนี่คือเป็นอีกเมนูหนึ่งนะถ้าแบบไม่ได้ขายเนื้อคือขายหมูคอหมูย่าง
คอหมูย่างขาย
คอหมูย่างอ่ะ
ใช่ M Barber ทำอร่อยมาก
เออ ไม่เว้ยเราต้อง
นี่
ไปขายแถวๆร้านบาร์กัญชา
ไม่ใช่ใช่ใช่
เออ
เพื่อขายแล้วมันจะแซ่บเนาะ
เออสูบเสร็จก็ใส่เลยไงวะ
<laughs> ซีออนแต่ปลาร้าเนี่ยแหละแล้วอุ้มทำ เมียผมตำอร่อยนะครับ อืม หนังนัว อร่อย เลิศเลย ขอซดหน่อยนะครับ
เต็มที่
ยอดเลยอ่ะดูดิแตง อืม อร่อยครับไม่รู้จะบรรยายยังไง
แซ่บครับ
เพราะนานทีจะได้กินหมู
อืม
น้ำปลาร้า
อืม
สดตำถั่วเลย
อืม
อืมครับ
มันจะแซ่บแบบนี้
อืม
ปื้อ
ครบมีมีแตงมีถั่วมะเขือเทศ
อืม
ครับ อืม อืม เครื่องครบ
เครื่องครบ
อืม
ลูกโดดนะครับ ขออนุญาตพันเลยนะครับอันนี้ลูกโดดปลูกเองนะครับที่บ้าน อืม กับน้ำจิ้มฮะ อืม อร่อยอ่ะ อืม
อืม เออนี่มันมันแบบมันแบบแผลบเลยอะ
อืม สุดยอดอ่ะกับข้าวอยู่บ้านวันเนี้ย
ลูกโดดด้วย อืม
มันจะแบบแสบแสบแบบประมาณแป๊บเดียวกินเข้าไปอ่ะนอกจากนั้นก็จะหายแสบ
ไม่แสบ
ไม่แสบใช่ไหม
อืม
เพราะไม่ได้มียาฆ่าแมลงอะไรเลยไงอร่อยนะ
อร่อยอร่อยเมนูนี้ใช้เวลาทำเท่าไหร่นะนานไหม
ยี่สิบนาที
โอ้โห
หมูเท่าไหร่
อะไรนะ
หมูเท่าไหร่
รวมเสร็จสองสองแพ็คร้อยแปดสิบซื้อไมโครแต่ว่าอร่อยเกินคาดเนาะ
อืม อร่อยเกินคาด
อืมตอนนี้ทุกข้าวของแพงก็ลำบากกันเนาะ
ข้าวยากหมากแพง
ใช่
อืม
กับข้าวต้นตกใจอ่ะพิเศษตอนนี้เจ็ดสิบบาทแล้วอ่ะอยู่ที่อุดรงงมาก
ข้าว ข้าวมันไก่เจ็ดสิบบาท
Basic start basic
ไม่ไหวแล้วเนาะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ทำข้าวกินเองครับมีความสุข
อนาคตไม่แน่นะอาจจะเลี้ยงเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเองเงี้ย
<laughs> อะไรนะ
เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเองเงี้ย
อนาคตป่ะ
อืม
<laughs> สะใจดีป่ะ เพลินเพลินเพลินมาก
อืม
อร่อย อืมดูเลย อุ้ยสีน้ำปลาร้าไหม ใส่ใส่ลูกโดดอยู่นะลูกโดดแซ่บอยู่นะบอกแล้วนี่
นะ
อืมใส่ลูกโดดมาดิเนี่ย อืมอ่ะ หมูตามหมูตาม ผักกาดหินที่หนึ่งเนาะ
อืม อืม เว้ยฉ่ำเลยอะ
<laughs> ปลื้มบินไหมนะ
ปึ้มปิ่ม เต็มถัง
<laughs> แต่ว่าพูดถึงเอาใส่น้ำปลาร้าแม่งโคตรอร่อยนะเพียงเนาะ
เป็นน้ำจิ้มปลาร้า
อืม
อารมณ์แบบยำคอหมูย่างอ่ะปลาร้าเนาะ
เออ
อืม
อร่อยอร่อยน้ำปลาร้าสิริพรอำไพพงษ์เนาะ อืม
อะไรนะยี่ห้ออะไรนะ
เขาให้จ่ายค่าโฆษณาไม่ต้องพูดก็ได้
อ๋อ
อืม
ทานอีกแล้วนี่เออลืม
อืมอร่อย
น้ำจิ้มนี่ไม่เคยแตะเลยอ่ะ
กินคู่กับหอมอะอร่อย
หอม อืม
กระเทียมด้วย
โอ้กระเทียมเลยหอมมา
คัก อืม
จบเลยใช่ไหม
อืมอร่อยว่ะ
อร่อยอ่ะ
นี่ครบรสเลยอ่ะ
ครบรส
หวานเปรี้ยว มันเค็ม
อืม มาเดี๋ยว ใส่ปลาร้าก่อน แล้วก็ตั้งกล้องกินกันเนาะ อืม perfect เกิน โกรธแสบวันนี้นะคักเนาะ เอ้ยมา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 ไทยและต่างประเทศนะกินข้าวแซ่บๆลงกันนะฮะวันนี้ย่างคอหมูย่างเบาๆนะครับ
โคตรได้
วันนี้เนาะมาครับกินข้าวกันครับมา อืมไป แบบซี่เย็นนะครับกับตำถั่วนะครับคอหมูย่างเป็นอะไรที่เข้ากันมาก
ตัดเลี่ยน
อืมตัดเลี่ยนได้ดี โคตรได้จริงครับวันนี้โอ้สุดยอดเลยบัวแล้ว
ตำถั่วอร่อย
ตำถั่วอร่อยไหม
ถั่วอร่อย
น้ำปลาร้าเลยนะ
นัว
น้ำปลาร้านัว
ดูครับหมดเกลี้ยงเลย โอ้เป็นไงเบก
อร่อยมาก
อ่า
ตัวเนี้ย
เดี๋ยวเครื่องบินขึ้นแป๊บนึงหลายคนบอกว่าพี่เอ็มทำแต่เนื้อหลาย ทำอย่างอื่นบ้างทำหมูหน่อยทำทะเลหน่อยเดี๋ยวก็จะทยอยทำเนาะตอนนี้หาเมนูแบบช่องนี้ก็จะถนัดแต่เนื้อ
อืม ทยอยทำ อืม
หลักๆเนาะเพราะว่าเราก็อยากให้ความรู้คนด้วยส่วนเรื่องหมูอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวหาคนผู้รู้มาแล้วทำให้กินดีกว่า
อืม
เนาะเรื่องทะเลด้วยตรงไหนกินอร่อยก็ยังไม่ได้รู้กันเลยเนาะใช่ไหม
เรารู้แต่เรื่องเนื้อ
เรื่องเนื้อนี่ก็
เรื่องเนื้อเราเริ่มเราเริ่มโปรแล้วเห็น
โปรโปร
เอฟ ซี บอกว่าอะไรนะเป็นราชา
ราชาวะกินก้อย
กล้วย
<laughs> ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าต้องหาข้อมูลเนาะไปร้านไหนเขียงไหนก็ผมก็ขอข้อมูลมาแบ่งปันทุกคนตลอดนะครับก็อย่าลืมนะครับกำลังใจดีๆทุกคนนะฮะที่ดูเรานะครับแค่เพียงสนับสนุนกันก็ยอดดูก็ถือว่าถือว่าดีแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถือว่า
ใช่ปะ ขอบคุณมาก อืม
สนับสนุนกันแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายโคตรได้
ใช่ครับ มาก